วิวัฒนาการตารางธาตุ จากการที่ค้นพบธาตุต่างๆเพิ่มมากขึ้น ทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้มีความพยายามในการจัดธาตุเหล่านั้นเป็นหมวดหมู่ เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา โดยอาศัยความคล้ายคลึงกันของสมบัติทางเคมีและสมบัติทางกายภาพ จนได้พัฒนาเป็นตารางธาตุที่ใช้ในปัจจุบัน โดยวิวัฒนาการของตารางธาตุในยุคต่างๆ เป็นดังนี้ ยุคที่หนึ่ง ยุคเดอเบอไรเนอร์ โยฮัน เดอเบอไรเนอร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันพบว่า ธาตุจะมีสมบัติคล้ายคลึงกันเป็นชุดๆ ชุดละสามธาตุ ธาตุกลางจะมีมวลอะตอมเท่ากับค่าเฉลี่ยของมวลอะตอมของอีกสองธาตุที่เหลือเสมอ และเรียกแนวคิดนี้ว่า หลักชุดสาม ไทรแอส ตัวอย่างเช่น ลิเธียมมีมวลอะตอมเจ็ด โพแทสเซียมมีมวลอะตอมสามสิบเก้า เมื่อนำค่าทั้งสองมาหาค่ากลาง จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับมวลอะตอมของโซเดียม เมื่อนำหลักชุดสามไปใช้กับธาตุกลุ่มอื่น พบว่าไม่เป็นไปตามหลัก เช่น ทองแดง เงิน และทอง เมื่อหาค่าเฉลี่ยระหว่างทองแดงและทอง พบว่ามีค่าเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งไม่เท่ากับธาตุที่อยู่ตรงกลาง นั่นคือเงิน ซึ่งมีมวลอะตอมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปด ยุคที่สอง ยุคนิวแลนด์ จอห์น นิวแลนด์ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้เสนอกฎออกเทฟ มีสาระสำคัญว่า เมื่อนำธาตุมาจัดเรียงตามมวลอะตอมจากน้อยไปมาก โดยเพิ่มเป็นแถว แถวละเจ็ดชนิดธาตุ จะพบว่าธาตุตัวที่แปดจะมีสมบัติคล้ายคลึงกับธาตุตัวที่หนึ่ง โดยทั้งนี้จะไม่รวมกับธาตุไฮโดรเจนและแก๊สเฉื่อย ตัวอย่างเช่น เมื่อเริ่มนับที่ลิเธียมเป็นหนึ่ง ธาตุตัวที่แปดก็คือโซเดียม เมื่อศึกษาคุณสมบัติแล้วก็จะพบว่ามีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกัน ในทางเดียวกัน เมื่อเริ่มนับที่คาร์บอนเป็นหนึ่ง ธาตุตัวที่แปดก็คือซิลิคอน เมื่อศึกษาคุณสมบัติแล้วก็พบว่าคาร์บอนและซิลิคอนก็มีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันเช่นกัน แต่กฎนี้ใช้ได้ถึงแคลเซียมเท่านั้น และกฎนี้ไม่สามารถอธิบายได้ว่า มวลอะตอมเกี่ยวข้องกับสมบัติที่คล้ายคลึงกันของธาตุอย่างไร ทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับในเวลาต่อมา ยุคที่สาม ยุคไมเออร์และเมนเดเลเอฟ ยูลิอุส โลธาร์ ไมเออร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน และดิมิทรี อีวานโนวิช เมนเดเลเอฟ นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย ได้ศึกษารายละเอียดของธาตุต่างๆมากขึ้น ทำให้มีข้อสังเกตเช่นเดียวกันว่า ถ้าเรียงธาตุตามมวลอะตอมจากน้อยไปมาก จะพบว่าธาตุมีสมบัติคล้ายคลึงกันเป็นช่วงๆ การที่ธาตุต่างๆมีคุณสมบัติคล้ายกันเป็นช่วงๆเช่นนี้ เมนเดเลเอฟได้ตั้งกฎที่เรียกว่า กฎพีริออดิก และได้เสนอความคิดนี้ก่อนที่ไมเออร์จะเผยแพร่ผลงานของเขาหนึ่งปี เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่เมนเดเลเอฟ จึงเรียกตารางธาตุนี้ว่า ตารางพีริออดิก หรือตารางธาตุของเมนเดเลเอฟ เมนเดเลเอฟจัดอันดับธาตุตามมวลอะตอม โดยเรียงธาตุที่มีสมบัติคล้ายคลึงกันให้อยู่ในแนวดิ่งเดียวกันจากบนลงล่าง เรียกว่า หมู่ เนื่องจากการจัดให้เป็นหมวดหมู่อาศัยสมบัติคล้ายคลึงกันเป็นหลัก จึงเว้นช่องว่างไว้หลายที่ และเชื่อว่าเป็นตำแหน่งธาตุที่ยังไม่มีการค้นพบ และเมนเดเลเอฟสามารถทำนายสมบัติของธาตุที่ยังไม่มีการค้นพบได้อย่างแม่นยำ ตัวอย่างเช่น เอคาซิลิคอน ซึ่งเป็นธาตุที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้า อยู่ถัดจากซิลิคอนและไทเทเนียม ซึ่งเมนเดเลเอฟได้ทำนายเอาไว้ว่า เอคาซิลิคอนจะมีมวลอะตอม เจ็ดสิบสอง เป็นโลหะสีเทา มีความหนาแน่น ห้าจุดห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งปัจจุบันพบว่าคือธาตุเจอร์เมเนียม โดยมีมวลอะตอม เจ็ดสิบสองจุดหก เป็นโลหะสีเทา มีความหนาแน่น ห้าจุดสามหก กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งมีความใกล้เคียงกับที่เมนเดเลเอฟได้ทำนายเอาไว้ นอกจากนี้เมนเดเลเอฟยังได้ทำนายธาตุอีกสองชนิดคือ เอคาโบรอน ปัจจุบันพบคือ สแกนเดียม และเอคาอลูมิเนียม ปัจจุบันพบคือ แกลเลียม ต่อมามีการค้นพบธาตุมากขึ้น และหามวลอะตอมของธาตุได้ละเอียดขึ้น พบว่าธาตุบางชนิดมีมวลอะตอมน้อยกว่า แต่อยู่หลังธาตุที่มีมวลอะตอมมากกว่า เช่น โคบอลต์มีมวลอะตอม ห้าสิบแปดจุดเก้า อยู่หน้านิกเกิลที่มีมวลอะตอม ห้าสิบแปดจุดเจ็ด นอกจากนี้ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมต้องจัดเรียงธาตุตามมวลอะตอม ยุคที่สี่ ยุคโมสเลย์ เฮนรี่ โมสเลย์ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ค้นพบว่า ถ้าเรียงลำดับธาตุตามค่าเลขอะตอมจากน้อยไปมาก จะทำให้การจัดเรียงธาตุสอดคล้องกับกฎพีริออดิก โดยไม่ต้องมีการสลับที่กัน เมื่อจัดเรียงธาตุตามเลขอะตอม จะสามารถแก้ไขปัญหาการจัดเรียงตารางธาตุตามมวลอะตอมของเมนเดเลเอฟได้ เช่น อาร์กอนมีเลขอะตอม สิบแปด จะมาก่อนโพแทสเซียมที่มีเลขอะตอม สิบเก้า ในขณะที่ถ้าจัดเรียงตามมวลอะตอม โพแทสเซียมมีมวลอะตอม สามสิบเก้าจุดหนึ่ง จะมาก่อนอาร์กอนที่มีมวลอะตอม สามสิบเก้าจุดเก้า ซึ่งการจัดเรียงธาตุตามเลขอะตอม จะให้ผลที่สอดคล้องกับสมบัติของธาตุมากกว่าการจัดเรียงตามมวลอะตอม ตารางธาตุในปัจจุบัน ในปัจจุบันได้จัดเรียงธาตุในตารางธาตุตามเลขอะตอมจากน้อยไปมาก โดยจะมีความสอดคล้องกับกฎพีริออดิกของเมนเดเลเอฟ ซึ่งในปี สองพันสิบหก ธาตุในตารางธาตุได้รับการเติมจนเต็มทุกช่อง นั่นคือมีธาตุในตารางธาตุทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ธาตุ